สวัสดีค่ะพี่น้องพู้นน่ะหมูแหม่มหมูแหม่มย่างไปก่อนหมู่เลยหิวข้าวแรง มื้อนี้เราเดินทางไปอำเภอแวงใหญ่ค่ะ จังหวัดขอนแก่นเนาะ หิวข้าวแวะร้านข้าวก่อนจ้ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง บ่แม่นยายแหม่มเบิ่งทางหลังเลาคือจ่อยจ่อยเดะค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง บ่ได้อ้วนเดะ โอ๊ยอย่าหันหน้ามาแม่แหม่มหัน เออหันหน้าไป แกล้งแม่ยายแหม่มม่วนดี ผู้น้อยน้อยหนึ่ง <laughs> ก๋วยจั๊บญวนบ่ค่ะ
ค่ะ
เอาของหนูเอาก๋วยจั๊บญวนพิเศษ
ค่ะ
ใส่ไข่ด้วยนะ ไม่ใช่ถอดเกิบด้วยเหรอ จ้า เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราจะได้กินข้าวเลย
อุ้ยหนูลืม
เริ่มยังถอดตา แปลมาถอดไหมล่ะ
เห็นแดดแล้วหนูเลย
หรือว่าจะไปถอดอยู่รีสอร์ท
หนู
อีกเจ็ดสิบโล
หนูใส่ตั้งแต่หมวนตอนแต่งหน้า
เอาเหรอ
มันใส่เยอะเดี๋ยวตาม
เดี๋ยวอุ้ยเปิดให้ ข้างหน้าหรือข้างหลัง ข้างหลังบ่
อันนี้ไหม
อ๋อโอเค โอเค ไปไปที่ถอดบิ๊กอาย ถอดบิ๊กอาย แม่แหม่มไปเอาออกบ่เสียกินเขาวเหรอ โอ้ยคิวกุสุมาคือเป๊ะเหรอ โอ้โธ่ย <laughs> คิวคือเป๊ะเลย คิวคือเป๊ะแต่หนู
เอาเร่งมัน
นะ
แต่งหน้านี่ยากนำคิ้วเด้ เพื่อสิเร่งได้เด้
คันคันคิวแล้วอิหยังก็คือแล้วแม่นบ่
แม่น มันคิ้วแล้วคือแล้ว
อ้อใส่แล้ววันนี้อยู่อำเภอใดบรบืออ๋ออำเภอบรบือ บรบือแล้วก็เลี้ยวขวาไปอำเภอบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่และอำเภอ ชนบทเหรอ แล้วค่อยแวงใหญ่แม่นบ่ <laughs> จากจากที่เบิ่งในแผนที่ โดเรแมมโดเรแมมซ่อนลา <laughs> โดเรแมมมาละ แม่สั่งอิหยัง
ต้มเลือดหมูกับข้าวปลา
มีมันบ่ฮ้อนบ่ไปสตาร์ทรถให้มันบ่แม่อีน้อยๆน่ะ
สตาร์ทที่ล่ะ
ไม่ถอดตา
ถอดตา
ไปถอดตา
ถอด คอนแทคเลนส์
เพิ่นเปิดอันประตูอ้าออก สตาร์ทไหมสตาร์ทอยู่บ่
ออกย่างไปเรื่อยก่อน
โอ๊ยออกมาเครื่องตัว ร้อนบ่ให้สตาร์ทแอร์ให้บ่ ฮะ
หนูเปลี่ยนน้ำมันเลยโดน เปลี่ยนน้ำน้ำเก่าสามมือละ
อ๋อ บ่ย้านร้อนซั้นดอกวะ
ลองตา
<laughs> เอ้าเมื่อกี้กุญแจรถอยู่ไหน อุ๊ย
โอ้ยเนาะ
โอ๊ยอยู่โต๊ะอยู่โต๊ะไปไป
จะเป็นล้มแล้วตอน
เข้าร่มเข้าร่ม
รักน้องอีกร้อย เอา ตัง
<laughs> แล้วต้องให้โดเรแมมร้องเพลงฮักอ้ายหลายตายก็ช่าง
อืม
ฮักอ้ายหลาย <laughs> หวังสิมาตายหน้า เขาจะบ่มีน้ำอัดลม หรือเปล่า แม่มีน้ำอัดลมบ่จ๊ะ
มีน้ำกับของเลยน้ำแข็งแน่นอน
มีแต่ มันเอา
อ๋อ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  แม่แม่มีน้ำเขียวน้ำแดงนำเอาบ่
บ่นี่น้ำเปล่า
ให้กินน้ำเปล่าบ่
แม่น
ย้านอ้วนแม่นบ่
บ่อันนั้น มัน
เจ้าย้านอ้วนบ่
บ่กินน้ำอัดลมแล้วสังเกตจากของมันจะเป็นกรดไหลย้อนแหม
มันก็
มันสิค้าง
มันแก๊สเนาะ
แม่นมันมันจะแบบค้างอยู่จุลูจุลูแหม
อืม ว่าว่าหั้นสิย่างไปสตาร์ทรถให้อีน้อยน้อยแต่ว่ากุญแจวางอยู่โต๊ะ
เออเฮ็ดไปโลด
โอ๊ยเป็นนำกันไปหมดแล้วตอนนี้
แต่ละคน
ไสมึงรูปไผนั่นอ๊ะอายว่าอ๊ะอายมาหลังเวที
น่าอาย น่ารักค่ะ
น่ารักบักค่ะ
จะฮักแห้ง
<laughs> เห็นมันกอดยายชมพู่บ่
เออ
มันโดดโดดแบบขี่แบบขาคาบแอวกับรถ
โดด อืม
ตัวน้อยๆแม่ตัวน้อยๆตัวนิดเดียวนึงตัวน้อยๆแต่ฮักแฮง
ส่ำน้องอั่น อิหยังเกาะลูกยะลูกสาวป้าอำนาจมัน
จะคว่ำค่ะ จะคว่ำแห้ง นั่งสิขึ้นปอนหกปีแล้วจ้ะ
อึ๊บอุ๊ยแม่
อย่ามาขายหน้าขายตาอีกโอ้ย
<laughs> น้อย
บอกว่าอย่ามาหลกใส่กล้องใส่กล้อง อุ้ย
มันหลายเส้นอยู่เด้มัน
เนี่ย
เอามา
ยังบ่หยุดอีก
ขนตาโลนขนตาโลน
ยังบ่หยุดเว้าอีก
ดูพี่น้อง
น่า
แต่ว่าขนาดมันนี่ลบกล้องแล้ว
หนี อยากอายคน มาสูนไรแท้ ลกมาลกใส่กล้องเฮ็ดหยังอยากอายคนตัว
เดี๋ยวไปเปิดพัดลมเดี๋ยวไปเปิดพัดลมก่อน แล้วบอกอยู่ว่าหั่นว่าเปิดพัดลมเองเด้อ เพิ่นกำลังเฮ็ดอันนี้ให้ ถึงบ่พัดลมถึงบ่ บ่ปานใด เปิดให้พี่นำดอก ย่างเปิดของเพิ่นว่าซั้น มาบัดนี้ เอามันคือนานครบแปดนาทีแท้ <laughs> แต่ว่าคันคลิปเราแกล้งกันนี่
เร็วค่ะ
ฮอดไวไว
หนี
ขอบคุณยา
ถ้าเบิ่งยามเจ้านอนหลับข้อยสิไปแกล้งเจ้า
ข้อยบ่มีผมงอกเด้อ
นี่
มีมันต้องมีแนวอื่น
<laughs> เดี๋ยว อิหยังแนวอื่นคืออิหยัง
บ่ บ่บอก คันบอก บ่บอก ต้องมีแนวอื่น
ผมข้อยบ่งอก
ก็แซง
แต่ว่า แต่ว่า อั่น ขนดังข้อยงอกเส้นหนึ่งข้อยเหลียวเห็น <laughs>
อีหลีบ่คะ อันค้นดังนี่ค่ะก็อันผมงออีกเด้หนูว่า
ขนตาแม่หล่น ขนตาแม่นบ่ มันมีเส้นหนึ่งหล่น โอ้ มันหล่นมันขาว
นั่นนั่นไปจี้ใช่ไหมแม่ม
แม่แหม่มจะมีขนงอกบ่ <laughs> ผมงอกบ่
พ่อพูดจะเซเว่นบ่ค่ะ
มีมีมันมีเป็นหย่อมๆอืม
ผมงอกเลย
จะเซเว่นบ่คะ
อีหล่าสิเข้าเซเว่นบ่
กันแดดหนูหมด
ได้ กันแดด เออ ได้ได้ป๊าดหน้าแม่แหม่มใสใสแม่เบิ่งอันนี้ นี่เบิ่งในจอข้อยเบิ่งหน้าแล้วใสใสเออ
ใส่อกโลกติ ใส่อกโลกบ่
ใสอีหลีข้อยบ่ได้เว้าเล่น
ขอยบ่เชื่อเจ้าดอก
เอ้า อีหลีถามแม่ติ๋มมาแม่เอา
บ่ ข้อยบ่เชื่อเจ้า
เอาอีหลีนะ
อังเล่าหัวน่ะมันอกโลกบ่น้อย
ไปยังหัวอยู่ในโทรศัพท์พี่
เป็นหยังเป็นหยังแม่ต้องแกล้งอิหยังกันนะ
เอ้า แต่อยากหัวอีหลีเด้
เอาไหมแม่
โอ้แต่อยากหัวอีหลีเด้พะนะอีหลี
ในเกาเหลานี่บอกเกาเหลา
ต้มเลือดหมู
แม่นค่ะต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมูกินโลดเออ
เขา
เอาซ่อนให้แม่เอาซ่อนให้แม่แม่เห็นว่าโคตรขางแล้วเห็นบ่
แม่แม่สิกินก่อนเราเร็วๆเอาซ่อนมาเอามาเอามาเบิดเลยน่ะแม่
พ่อปุ้ยกินยังอ่ะ
เอา
กินก๋วยจั๊บญวน
กินกับก๋วยจั๊บ
เอาซ่อน
โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ เจอกัน
เอาให้แม่นะเอา
มื้อแลงค่ะ เจอกันมื้อแลง
เอาให้อีแม่นำค่ะ